HIV เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ HIV เนี่ยจะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ซี ดี โฟร์ นะคะ ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยลดต่ำลงนะคะ ทำให้มีโอกาสเกิดการติดเชื้อแบบฉวยโอกาสต่างๆนะคะ อย่างเช่นวัณโรค ปอดบวม เยื่อหุ้มสมองอักเสบ เป็นต้นค่ะ เชื้อ HIV นะคะ สามารถติดต่อได้จากการสัมผัสเลือด น้ำเหลือง น้ำอสุจินะคะ น้ำในช่องคลอดนะคะ ส่วนน้ำลาย เสมหะ และน้ำนมนะคะ มีปริมาณเชื้อ HIV น้อยนะคะ สำหรับเหงื่อ ปัสสาวะ และอสุ เอ่อ ขออภัยค่ะ และอุจจาระนะคะ แทบไม่พบเชื้อเลยนะคะ HIV เนี่ยจะสามารถติดต่อได้ สาม ทางนะคะ ทางที่หนึ่งนะคะ คือทางร่วมเพศนะคะ โดยที่ไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ กับผู้ที่มีเชื้อ HIV นะคะ ทางที่สองนะคะ ร่วมเลือดนะคะ เป็นการใช้เข็มฉีดยา แล้วก็กระบอกฉีดยาร่วมกับผู้ที่มีเชื้อ HIV นะคะ สาม ร่วมครรภ์นะคะ ก็คือการกินยาต้านไวรัสป้องกัน HIV จากแม่สู่ลูกค่ะ อาการของ HIV นะคะ ระยะแรกนะคะ ก็คือจะอยู่ในภาวะเริ่มติดเชื้อนะคะ ไม่แสดงอาการนะคะ ระยะที่สองนะคะ จะมีตุ่มขึ้นตามร่างกายนะคะ มีเชื้อราในปากนะคะ เป็นงูสวัดง่ายนะคะ สามนะคะ เป็นโรคเอดส์นะคะ การติดเชื้อแบบฉวยโอกาสเช่นวัณโรคนะคะ สรุปแล้วระยะที่หนึ่งและสองของการติดเชื้อไวรัส HIV นะคะ ยังไม่เรียกว่าเป็นโรคเอดส์ค่ะ ส่วนระยะที่สามนะคะ ของการติดเชื้อ HIV จึงเรียกว่าเป็นโรคเอดส์ค่ะ พฤติกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV นะคะ ก็คือไม่ใส่ถุงยางอนามัยนะคะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะคะ ถุงยางอนามัยแตกรั่วหลุดนะคะ คู่นอนเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ มีคู่นอนมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เคยติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ใช้สารเสพติด แล้วก็ดื่มเหล้าค่ะ ส่วนคนที่ติดเชื้อ HIV นะคะ สามารถเล่นด้วยกันได้นะคะ ว่ายน้ำในสระเดียวกันได้ ใช้ส้วมร่วมกันได้ จูบกันได้นะคะ กอดกันได้ ถูกยุงกัดได้นะคะ กินอาหารร่วมกันได้นะคะ ทำงานร่วมกันได้ก็คือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ แค่แบบว่าถ้าเราไม่เป็นแผลหรือว่าไม่มีเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มีการติดเชื้อ HIV เกิดขึ้นนะคะ HIV นะคะ สามารถรักษาได้นะคะ โดยการที่แบบว่าตรวจเร็วรู้เร็วนะคะ เมื่อตรวจผลการติดเชื้อ HIV นะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบของการรักษาได้ทันทีนะคะ รักษาเร็วนะคะ มีผลดีก็คือควบคุมเชื้อของ HIV ได้นะคะ ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะคะ ลดการเจ็บป่วยจากวัณโรคนะคะ